สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมเกียร์ครับช่างใหม่ครับวันนี้มารีวิวสปริงวาล์วแต่งนะครับของทางร้านทางร้านก็ผลิตเองนะใส่สำหรับโซนิกเวฟร้อยยี่สิบห้าหรือร้อยสิบไอหรือเวฟร้อยรุ่นไหนก็ได้ครับอ่ะที่ท้ายวาล์วเริ่มตั้งแต่ สามสิบเอ็ดจุดห้า นะจนไปถึงสามสิบสี่มิลก็คือสามารถรอรองรับรอบเครื่องได้ถ้าเป็นท้ายวาล์วสามสิบเอ็ดก็คือสามารถรองรับรอบเครื่องได้ หนึ่งหมื่นสี่พันรอบโดยที่ไม่ต้องใส่ตัวในเลย แต่ถ้าเป็นรถที่สปริงวาล์วยาวกว่า สามสิบเอ็ดจุดห้า ก็คือว่าก็คือมันจะยังไงค่าเกณฑ์ของสปริงมันก็โหลดน้อยลงนะแต่ว่าก็ ก็คือไงก็คือรอบเครื่องนี่ก็คือใช้รอบคือไว้รักษากำลังได้เกินอ่า หมื่นสองแน่นอนครับอ่ะก็คือว่าใส่แล้วไม่มีไม่มีล้านะครับไม่มีหดไม่มีล้าของเราเนี่ยคือชัดเจนครับผลิตเองครับคือว่าเป็นลวดของญี่ปุ่นนะครับอ่ะเป็นลวดญี่ปุ่นนะแต่ผลิตสปริงวาล์วเนี่ยคือผลิตโรงงานในไทยครับอ่ะผมก็คือกำหนดไปเองเลยครับกำหนด เนี่ยครับสมมติเนี่ย เนี่ยสมสมมติก็คือการกำหนดคือกำหนดความห่างของสปริงจะกดทีกดห่างช่วงไหนของผมเนี่ยก็คือกดมาเท่ากันเลยเพื่อรองรับ หนึ่งหมื่นสี่พัน รอบอ่ะในท้ายวาล์ว สามสิบเอ็ดจุดห้า อืมก็เอาจริงๆแล้วก็คือทำออกแบบมาทำมาเพื่อใส่กับ อ่าแคมโซนิกโรลเลอร์อ่ะนั่นแหละก็คือรองรับ ถ้าเป็นไงมันคือมันรองรับแคมได้ถึงยกหกมิลนะก็คือในท้ายวาล์ว สามสิบเอ็ดจุดห้า แต่ว่าใครใส่แคมยกมากกว่านั้นก็อ่าก็คืออาจจะ รองรับรอบเครื่องได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน นิดๆประมาณนี้แหละอ่ะก็คือก็มันต้องลดหลั่นกันไปก็คือว่าอยู่ที่ระยะลีฟระยะอ่าลีฟวาล์วอ่ะลีฟวาล์วหรือว่าลีฟแคมอ่ะอืมเนี่ยและสเปคนะเดี๋ยวผมวัดให้ดูดีกว่าสเปคก็คือเดี๋ยวยกให้ยกตัวอย่างให้ดูอันนึงนะก็คือความยาวของขดลวดเนี่ยอยู่ที่เนี่ย ประมาณสามสิบแปด นิดๆนะก็คือว่าผมมองไว้ว่าสามสิบแปดแล้วก็ความโตของขดลวดอยู่ที่ สามจุดสอง แล้วก็ความห่างของขดลวดอยู่ที่ ห้าจุดสี่ห้า แล้วก็ความนั่งของสปริงอ่ะความนั่งของสปริงก็คือเดี๋ยวผมไปหนีบกับปากกาให้ดูว่ามันนั่งสปริงเท่าไหร่ตามมาเลยครับ อ่ามาดูกันสดๆเลยครับอ่าเนี่ยอ่าเดี๋ยวผมมาได้ดูใหม่ตอนที่ว่าตอนที่ว่าลวดยังไม่ได้ยังไม่ได้นวดยังไม่ได้เข็นยังไม่ได้กดนะ ก็เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปดจุดเจ็ด นะเดี๋ยวผมเอาปากกานี่เพื่อให้สปริงมันมันอยู่ตัวนะเพราะว่าเวลาเราไปนวด ตอนที่มันมีความร้อนอ่ะก็คือว่ามันจะได้ไม่หดตัวเพิ่มนะก็คือว่าเกณฑ์ของยังไงเกณฑ์ของการ test สปริงวาล์วคือว่าหดตัวได้ไม่เกินหนึ่งมิลนะครับอ่ะก็คือหลังจากผ่านความร้อนมาแล้วครับยิ่งร้อนมันยิ่งยิ่งยิ่งทนนะอ่ะยิ่งทนรอบได้ดีนะเพราะว่ามันอยู่ตัวแล้ว นะครับ อยู่ที่สิบแปด สิบแปด ดีว่าสิบแปดก็แล้วกันคือว่าสปริงวาล์วนั่งสิบแปดนะอ่าอ่าทุกท่านก็ไปคำนวณดูแต่ว่าผมคำนวณได้แล้วก็คือว่ายังไงไปใส่ท้ายวาล์ว สามสิบเอ็ดจุดห้า แคมยกหกมิลนะก็คือใช้รอบ หนึ่งหมื่นสี่พัน นั่นแหละแต่ถ้าใครอยากใส่แคมยกเยอะกว่านี้ก็ถอยถอยท้ายวาล์วให้เป็นสามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ก็คือไม่เกินสามสิบสี่ก็คือถ้าไม่เกินสามสิบสี่จะรองรับรอบเครื่องถึง หนึ่งหมื่นสองพัน รอบอ่ะ มาตรงนี้กันต่อเลยและทำไมต้องใช้สปริงผมก็คือว่าสปริงผมนี่คือลวดปอนญี่ปุ่นทนรอบได้สูงอ่าไม่หดไม่ล้าแล้วก็ผ่านการชุบซิงค์นะชุบซิงค์ก็คือชุบไม่ให้มันขึ้นสนิมเลยแล้วก็ไม่สวยงามด้วยอ่าเป็น สิงลุงนะสิงลุงอ่าแต่ว่ามันไม่ได้สีลุงนะมันเป็นสีทองอ่าก็คือว่าคุณสมบัติก็คือว่า ยังไง อ่า ทนรอบได้ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน รอบอ่า ใส่รถโซนิกเวฟร้อยยี่สิบห้าคือว่าง่ายใส่ได้ทุกรุ่นนะแต่เป็นพวกร้อยยี่สิบห้าท้ายวาล์วเดิมกับ โซนิกท้ายวาล์วเดิมเนี่ยคือใส่ได้เลยที่ที่แคมยก หกจุดศูนย์ นะอ่าก็คือว่าวาล์วไม่มีนั่งสปริงไม่นั่งรีเทนเนอร์เนี่ยแหละราคาถ้าเป็นซื้อหนึ่งคู่ก็อ่าซื้อหนึ่งคู่ก็อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะแต่ถ้าซื้อปีกเนี่ยซื้อปีกอ่าผมให้ทีละสิบคู่นะอ่าก็คือคู่ละสองร้อยบาทก็ซื้อทีละสิบคู่นะแต่ว่าถ้าคนไหนอยู่ใกล้เคียงก็อาจจะมาซื้อที่บ้านก็ได้เดี๋ยวผมจะลดให้ใน อ่าว่าง่ายหลังบ้านอ่ะเออลดให้หลังบ้านอ่ะเนี่ยครับสปริงผมจบแน่นอนครับเพราะว่าผมผลิตเองเดี๋ยวดูคลิปตอนที่ว่าผลิตนะครับอ่าหลังจากผมพูดเสร็จนะ แล้วก็ใครสนใจก็ติดต่อมาเฟซหนึ่งก็ได้เป็นระบบโอนเงินครับของมีตลอดครับเนี่ย
Es que yo sin ti y tú sin mí, dime que puedes volver y eso no me gusta, eso no me gusta.